แล้วเราอยู่ช่อง The Penguin World นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวอัปเดตใหม่ Pet Simulator นะครับ ก็คือ Summer Part สองนะครับไปนะ เอ้ยเพิ่งตื่น นี่ค่ะทุกคน นี่ก็จะรอบนี้ก็อ่าตอนที่ผมเพิ่งอัดตอนที่ผมอัดตั้งแต่ตอนเช้าที่ผมเพิ่งตื่นเลยเพราะว่าผมต้องการเข้าเกมแล้วถ้าเกิดเข้าเกมไปมันก็จะมีหน้านี้โผล่มาแต่โผล่ขึ้นมาอีกไม่ได้ อ่า นี่ทุกคนแล้วก็เดี๋ยว <coughs> นี่อัปเดตมาเพียบเลย โอเคทุกคน Summer part สอง เอ่อโลกขยายโลก มี อ่าไอ พวก สัตว์เลี้ยงที่เข้าอะไรก็ไม่รู้ <coughs> กล่องขึ้น เอ่อ รางวัลใหม่โอเคทุกคนเดี๋ยวต้องไปดูรางวัลที่ตอนนั้นผมบอกว่าจะขยันนะ อ่า อ่า อีเวนต์เกาะ สัตว์ exclusive แก้บั๊กโอเค อันนี้ทุกคนมาดูกัน อืม โอเคครับทุกคนมันก็มีของรางวัลใหม่มาครับแล้วก็ตะกี้เน็ตหลุดแถมมีคนทักมาครับ เมื่อก่อนตันเวลหนึ่งร้อยรอบนี้ตันเวลร้อยห้าสิบครับแต่จะได้ไข่ pirate มาสามใบเวลตันก็จะได้ไข่ silver egg มาก่อนก่อนเวลตันหนึ่งเวล แปดใบ แล้วก็ดอกทำ quest quest ผมเสร็จละ quest สองดาว แล้วผมก็รับได้ โอเค ทุกคนนี่แล้วก็ ตะกี้กับ island มันมา โอ้โหดูทุกคน ฟ้าจ๋าเลยแล้วผมสีฟ้าพุ่งเข้าไปเลย เมื่อไหร่จะดูเสร็จ โอเค อืม อ๋อเหมือน lucky block เลยทุกคนตีแล้วก็จะ เออ อ๋อเสร็จแล้วจะได้เกาะใหม่มาช่วยกันตีนะใช่ไหม ใช่ อ่ะตู้เซฟได้ยี่สิบห้ากล่องฟ้าได้ห้าพันกล่องได้หนึ่งร้อย อ่าลังได้สิบ แค่ลังก็เลือด เป็นเรื่องอย่างนี้ไอ้ กล่องนั่นล่ะ โอ้โห ทุกคนเรานี้ค่อยมาทำมันดีไหม ใช่เดี๋ยวนี้ผมค่อยมาทำหลังไมค์ อืม พ่อค้ามา โอเค มาตอน quest ที่ผมต้องการพ่อค้าหายไปละ เฮ้ย ทุกคนบอกว่า อีกนานอะ โอเคไปทุกคนไปต่ออย่าเพิ่งมายุ่งกับ island นี้อย่าเพิ่งมาลุ่ง มาลุ่งอะไรล่ะรุ่งเรืองอะไร นี่ทุกคนพาไป summer event ไปสิ อ๋อไปอยู่แล้ว นี่ แล้วไปด่านต่อไปไงอ่ะ หรือว่าต้องไปแถวใหม่ ที่เรารู้ เงินไม่มี ฟาร์มเงินแบบ เงินน่าจะไม่พออ่ะ ทำเลย ฟาร์มยากอีก ไอ้ทุกคนแต่ว่ามันลดจำนวนเพชรที่จะได้ลงนะใน reward อะ แต่อย่างน้อยแต่ว่าก็ยังอยู่หลักปีซึ่งมันมีหลายรอบเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสได้ตัวใหญ่ รวมถึงผมแน่นอนผมมีสิบสี่บี ปาไปเลยโซนนี้ไปเลยโซนละห้าแสน อันนี้เป็นโซนแบบ ที่มีไอ้ต้นตะปิโก้อะต้นมะพร้าว อะไรนี่เกี่ยวอะไรกับ summer อ๋อป่า summer เอ้า เงินไม่พอ ตุ้งตุ้งตุ้ง ตุ้ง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  โอเค เงินหมดอันต่อไปไม่ได้แน่นอนอันต่อไปเท่าไหร่ เฮ้ยนกนี่ก็จะ ปกติเป็น Angry Bird เอานกยิงหมูเดี๋ยวเอาหมูยิงนกแทนเลย เออกล่องของขวัญ คูณสามเหรียญ โอตีทีได้เป็นล้านโอเค คูณสาม โอเคทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราลงไปเปิดไข่กันดูดีกว่าเปิดตู้เปิดตู้ กี่นาทีแล้วเนี่ยนี่อ่านในโทรศัพท์นะเพราะว่ายังไม่ได้ลงไปด้านล่างยังไม่ได้อ่านคอมเพราะฉะนั้นอ่านในโทรศัพท์ไปก่อนกลับมาแบบยุคสมัยก่อนยุค เอ่อเพนเพนกวินตะกตะโกสินอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย Health remaining ตัวนี้ไข่อะไรก็เออก็ เออเปิดไปก่อนอะไรแหละมาจากไหน บัตไฟ ฮิวเว ก็คือสัตว์ยักษ์ถ้าเกิดเปิดได้แล้วมันจะลดสัตว์ยักษ์ไม่จำกัดทุกคนมีอยู่แค่สามร้อยหกสิบตัวเอาโน่มีใครได้ไปยังเนี่ยใครโชคดีได้ยัง พวกผมเปิดผม มีเงินพอเปิดอ่ะอันนี้ไหมอันนี้มีเปิดแบบทองอันนี้มีอ่าเอาอันนี้ไปเลยแบบทอง ติ๊กตอกติ๊ก ตาดา ได้ เราแมวน้ำกูได้เราแมวน้ำ นี่ทุกคนเมื่อคืนผมไปเข้าตอนที่คืนอ๋อแล้วผมลืมบอกผมไปเจออุกกาบาตยักษ์แล้วผมก็ได้ตัวนี้มา แต่ไม่ได้ตัวยักษ์ โอเคทุกคนแต่นั้นผมก็ได้มา เดี๋ยวนึงนะทุกคน ไหนกูได้ลาอู ลาอู นี่ทุกคนกูได้ลาอูอยู่นี่ โอเค ได้เนี่ย จะมีโอกาสเปิดได้ตัวใหญ่เหรอ แค่ไอตัวปกติทั่วไปนี่ปาไป เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไอ้นี่ก็ได้จะ สามจุดอ่ะสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไอตัวที่เกือบจะกลายเป็นตัวใหญ่ไอตัวที่เป็นตัวใหญ่ร่างร่างปกติก็ น่าจะ เอ๊ะ ก็หกบวกสามก็เก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ไอตัวนั้นก็คงจะศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไอตัวใหญ่ก็คงจะศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใครมันได้ตัวใหญ่ไปยังเนี่ย โอเคทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ ใช่เอ้ยเดี๋ยว สัตว์เลี้ยงได้เพิ่มตอนไหนนะแต่ผมไม่ไปเดินดูตัวนี้ที่ผมใส่สัตว์เลี้ยง เย้ใส่สัตว์เลี้ยงได้เก้าแล้ว อืม โอเคทุกคน นี่ แล้วก็อ่ะ เอ้ยทุกคนแล้วมันยุ่งอะไรกับตัวนี้เนี่ยฮะผมไม่วุ่นวายอะไรกับตัวนี้เข้าไปดูในคอมมา เนี่ยเสียเวลาคลิปไปเลยเนี่ย เออ ต้องตัดตาอีกอะไรก็ไม่รู้ โอเคทุกคน แล้วก็จะมี part สามอีกนะครับดู part สามสู้ part สามจะมาเร็วๆนี้ เร็วมากเลยสิบสามวัน โอเคทุกคน รีวิวหมดแล้วใช่ปะ ใช่ไหม ใช่โอเคค่ะเพราะฉะนั้นก็ส่วนนี้นะคะก็ฝาก ถ้าเกิดมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะคะสวัสดีค่ะตัวลาก่อนครับบาย <coughs>